สวัสดีครับ อยู่กับช่อง YouTube รถดั้มสวยๆจารัตครับ สวัสดีไปทางเพจรถขุดเมืองบุรีรัมย์ด้วยครับผม เอา เฮ้ย ขุดอะไรนะ โอ้สงสัยรอข้าวนานครับจานชู สงสัยหาหาขุดมันกินหรือเปล่า เอาเข้าไปไหนกันหมดเนี่ย สงสัยเพิ่งหยุดหรือเปล่า พักเที่ยงครับ น่าจะเพิ่งจอดเมื่อกี้แหละ ดูลักษณะแล้วยังไม่มีใครลงจากรถเลย โอ้ เอฟ ซี ก็ตามมาครับ วันนี้เราได้อันนี้มาให้ทีมงานกิน นี่ เกาเหลา เกาเหลาเนื้อเปื่อยครับ สุดแสนอร่อยร้านนี้ เมื่อวานกินต้มกระดูกหมู วันนี้กินเกาเหลาครับ เอาใส่เพิ่งจอดจริงๆเลย เฮ้ยหิวข้าวขนาดต้องขุดมันกินเลยเหรอ ฮะ มันอะไร
พี่ดึงเดี๋ยวมันขาดเด้อ
โอ้มันเป็นครึ่งเลย เดี๋ยวมันมีข้างล่าง
ไอ้ข้างล่างข้างล่างมันน่ะลึกอยู่ตรงเนี้ย
นี่
อะไรมาคุณอาจจะหัวเป็นพิษข้างบนนี่นะ แล้วก็พุนสลาบ
โอ้มันนี่ลึกขนาดนี้เลยป่ะ
มาเม็ดนู่
มันนี่นะ
เป็นเม็ดนั่นนะคุณนะ
โอ้
อันนี้มันแค่หัวข้างบนมันเป็นรากเฉยๆนี่นะ
นี่
นี่ไม่เกือบเกือบถึงแล้วนี่เกือบถึงแล้ว
นี่นี่
นี่เกือบถึงแล้ว
อ่าเกือบแล้วมันจะไม่ลงไปอีก
ลงอีกลงอีก
โอ้โห
อันนี้มันแค่รากมันเฉยๆเนี่ย
ไม่ไหวหรอก ไปแย่
อันนี้หัวมันไม่ใช่ รากอันนี้กินมันไม่ค่อยอร่อยมัน
เด็กดำซิ่ง
แก่
ไปหาข้าวกิน
ยิงเตะเราหลุดว่า
นี่ เอฟ ซี มาหา มาแต่ไสอีก
มาก็ไปอีก ไปจากไหนนี่
มาจากเอ่อหนองคาย
โอ้โหนุติเจริญหลับเรา
ฮะ
นุติเจริญหลัง
ตรา
มันจับเราเนาะ
เป็นปิ้นเนี่ย
เขาให้ใส่กว้างเลยแล้วก็ สูงด้วย
พี่เอาข้าว
กินมาแล้วครับ
ผมซื้อมาให้ดินี่
ต้องกินมาแล้ว
ฮะ
ให้ทีมงานครับ
อืม กินข้าวกินข้าว
ผ่านเลย
นนเห็นโพสไอ้เจ้ายักษ์เป็นไร
โปงน้ำมันเครื่องมันจะหลุดแล้วครับ
อู้
หลวมใช่ไหม บอกแล้ว
คันก็คันได้สองเกียวก็หลุดเลย
บอกแล้วว่าหลวม
นี่
น้ำมันเครื่องเหลือหกลิตรเอง
อู
ดีไม่พัง
้
บอกแล้วว่ามันหลวมเพราะว่ามันไม่ดูดไง
ก็ดูเมื่อเช้า
ตายตาย
เมื่อเช้ามันไม่รั่วเลยเมื่อเช้ายังยังไม่หยดเลย
เกือบ เกือบเดี้ยงซะแล้วเจ้ายักษ์ งานแรกวันแรก
หลวมบอกว่าถ้ามันซึมมันไม่จะหลวมถ้าถ้าไม่หลวมก็ไม่จะแตกไม่กรองดีเซลไม่จะ
เหลือหกลิตรเองนะ
ครับ
ถ่ายมาแล้วใส่ใหม่เลย
ถ่ายเลย
เอาแล้วไม่เห็นบ่ เวลาวิ่งอ่ะไม่เห็นมันหยดบ่
ก็มันก็เมื่อเช้ามันมันยังไม่หยด ขนาดนี้มันแค่ซึมเฉยๆอ่ะเพราะวิ่งได้สามเดียวก้มลงมาดูปุ๊บมันติ้ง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 เลยครับ
โอ้ เกือบเดสมอเร่
คิดว่า จะเอาขันตอนเย็น
เอ็มร้อย
ทีนี้มัน
โอ้เรียบร้อย กินข้าวเขา
กินแล้ว
ยี่
กินแล้วผมก็ออกไปหาพี่เก่ง
บ่
ครับ
เดี๋ยวมา นอนนี่นอน
อร่อยเนอะร้านนี้สุดยอดเลยได้เยอะด้วย
ที่พี่จอดไปเยอะ
ที่บอยพาไปกินแหละ
อืม
แซ่บบ่
อือหือยังไม่ได้กินเลยอร่อยแล้ว
กินแล้ว อร่อย
ไปทำงานทำงาน
อย่าเพิ่งไล่ กินกองโอน
นอนดิเออ โทษเขาอีกแล้วบอย
ที่จะใจจอได้ถ่ายดิเสียบอยคือจะงูว่าปกติส่วนเองเอ๊ะจนจะเลิกกินงะงะ
รถติดตรงไหน ว่า
เป็นไรจมบ่
ไปลงหลุมไอ้ตรง
จอนลงจอนลุงอะทงเนาะ
ตรงไหน
มากินข้าวพี่น้อง
เช้าอะ
แต่ได้กินเห็นแม่เลยเนี่ยกินเห็นจอนตลอดเลย แต่ได้กินเห็นจอนตลอดกินเลิศเลยเดินหน้าไปถึงเทเขาออกไปวนนู่นเลย
เอานุ่มมาส้มได้หรอ
อะไร
อะไรนะ
ทหารเลย
ไอ้
ประมาณ
ปลาไม้
โยจัตรา
ลือต
จะแล้วจะคิดแล้ว โยมันรถ
สี่รถ บนคัน
โยบุญทิว
มาเที่ยวเลย
จะลื่นนู้นเลย
บ้านอาบ้านเอาผักหรอ
เราจะลื่นเนาะ
อาบ้านเปล่าเปล่าเปล่าบ่
อู้เลยสบาย
ได้
ได้
อย่างนี้พี่โทรรับจบ
เร่งเนาะเรื่องบ้าน
อ๋อไอ้ข้างบนนั่นนะ
ยังไม่รู้แกบอกแกมาบอก เมื่อกี้เขาคนขี่มอเตอร์ไซค์มาบอกถามหาพี่บอกว่าพี่เขามาไงเขาบอกจะตาม
เฮ้ย
คนขี่มอเตอร์ไซค์ คนนั้นไหน ปลาไม้
คนวันแรกอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่คน
อนุรักษ์
ที่ขี่มอเตอร์ไซค์เวฟอ่ะ
อ๋อคนคุมงานเหรอ
ใช่
เด็กเอาเบ็ดมาตบปลานิลอ่ะเป็นฝูงอ่ะ เยอะมาก
เบ็ดอยู่หลังรถพี่เลย
ยิงยิง
เอาหมักเหยื่อได้โดน
ยิงเนี่ยเก้ามออะไรยิงเลย
เอาละพี่สามสามบ่อยังไม่ขิดอีกเหรอ เฮ้ยเขามาเวี่ยงเบ็ดฝรั่งเลย
บอกยังเยอะ
เขามา
เนี่ยขึ้นยิงอ่ะปกติมา
ล่อเหยื่อปลอม
รอบรถเนอะ
ขึ้นยิง
บอก
รถมาไหวไหม
ปกติ มายิงหลังเขื่อน ยิงกระท่อมจมน้ำนี่กระท่อมยิงปลาด้วยนั่นน่ะ
กระท่อมจมน้ำแต่นี่เป็นกระท่อมจมน้ำไปแล้ว
กระท่อมจมน้ำ
มันก่อนน้ำมันแห้งเนาะ
ก่อนนี้น้ำแห้ง
รู้สึกอ่อน
เกิน เกินนี้เนี่ยมันทำง่ายเนาะ มันปีนปีนเขาหมดเลย
อ๋อเขาเขาเรียก คล้ายๆมันมันไม่ใช่อ่างเก็บน้ำมันเป็นมันแก้มลิงเลย
ไอ้ตรงสายหกนั่นก็ที่หนึ่งเนาะ
ใช่หนึ่งเนี้ยเขาทำตรงเป็นช่องว่างระหว่างเขา
สามเที่ยว
แต่สายสามเนี่ยปลาเยอะสุดแล้ว
บ้าอะไรกันเถอะ
ไม่รู้
ยี่ ไม่รู้ได้ไงมันได้จดได้หรอ
จนแล้วเนาะหมดแล้วเนาะ
จดแต่ไม่รู้เที่ยว <laughs> กำ
ไม่เจ็ดเที่ยว
แปลกเลย
ได้สไลด์เอาแค่นั้นแหละเนาะ
วันนี้ก็ไม่มีมือเจ็บตัวอย่าง ให้ไปใส่
ถ้าแกไม่ทำมาด้วยเนาะ
บอกที่ได้จมทุกที
ไปงานศพเด้
โอเคครับคลิปนี้เลย
ที่พับปลอดภัย
ใช่ปะ
สวัสดีครับ
อืม
โบกรถไปอยู่แต่ตรงตูด หาไม่เจอ
ไอ้กองดินอยู่ตรงนี้นะยืนดูนี่ จะถอยไปตามมันกับ ตกคลองวังนนคว่ำพอดี
ไปอยู่ทางซ้ายวะ
รถจมแล้วนะเลยเลยเลย
ไอ้รถไปไม่ไหวแล้วเลย
มิดล้อแล้ว
ไอ้รถจนมิดล้อแล้วโอ้ เลยเลยอีกพี่อีกเลย
นี่ไปทงเลย ดินออกเหรอโอ้สุดยอดสุดยอด
เอาไปรุ่น พี่ตินให้หมวกไปใส่ถอดเสื้อเดินแม่งดักแดดเลยนี่ไงไง
นี่
บอกมึงเอาหมวกมาใส่ทำไมอะไรมัน ใส่หมวกถอดเสื้อเออ
เดินตากแดด
เออ
อ๋อมันจะฆ่านั้น
ก็เชื่อเหรอ
มันจะฆ่ากลากเลื่อนหรือเปล่า
โอ้เอ็นเลยถามโอ้เสียสมองกับมันแล้วไม่เรื่องถอดเสื้อทำไมโอ้เดี๋ยวเสื้อเดี๋ยวเสื้อมันร้อนพี่ แต่เราก็เห็นพี่ตินเอาหมวกมาให้เราสงสารเห็นมันร้อนเนาะเออเขาใส่หมวกทะลุถอดเสื้อเดินนะพี่
เขากลัวหน้าดำ
มีการเปิดเพลงฟังอีกนะ
ทำมันมีเน็ตเนาะข้างนอกเนาะที่เทมมีเน็ตเด้
พี่มิมมาแป๊บเดียวไปเลย
หนึ่ง
ไม่มา
จะรีบไปรีบไปที่อื่นไหมสองมั้ง
หาช่างเก่งบ่
เออจะเที่ยวกว่าจะมาเนาะวิ่งสามคันเอง
ช่างเก่งมาบอก
อืมครับจริง
อูนะอูมันใจ
มาแล้ว
ข้าวร้อน
อืม เดี๋ยว
ไปราดข้าวคนเดียว
โอ้เผ็ด
ๆถ้าคันนั้นมันจะผักตบเหรอ
บูมยาวเลย
ผมยาวลื่นเลย แน่นอนเลย
อยากตาบูมพัฒนา ตอนแรกก็ทำปีโดยน้ำพีเทธรรมดานะ ต้องปรุงเลยป่ะ ก็ปรุงหมด เราเคยผักตบฉันที่บูมยาวเลยว่ะ
เล็กทายาเนาะ
เอ๊ะ
โอ้ไปใช้
นี่ข้าวนะ เดี๋ยวหิวหรอก
ไม่ต้องเขินนะ
อ่า
กันเอง
ไม่ต้องอาย
กินที่ประโคนมา พอถึงช่วงต่อตาเลยสัญญาณโทรศัพท์ไม่มี
เอาพี่เดี๋ยวครับ
หายเลย
กินข้าว
ตอนนี้
เลยเร็วเร็ว เฮ้ยเฮ้ย
นะ
ต่อตาเนี่ยที่มา ใช่ กำลังดูเตี้ยเข้าอันนี้ไงว่าทางเส้นไหนที่เข้าเส้นไหน
รับใส่มึงรวมเฮ้ย
ก็เอาจัดละ
อ่า
น้อง
บันโคงนี่ก็
จัดเฮ้ย
เตมันเยอะแค่ลงรุ่ยสัน
บาดโยยนอน
อยู่งานให้เสร็จก่อน
ให้มันเขาวิ่งสบายให้เขาหน่อย
งานรู้แล้วมือมุเฮ้ยจะจับเรารู้
รวมไปโทรรัวเนี่ย โทรรัว
ได้ไหม
เข้ามาในนี่แล้วมันติดต่ออะไรไม่ได้เลย
ใช่ใช่
หมด รถเสร็จเลย
เกิดมันแย่เรื่องอ่ะ อุทยานสมใดเองสมอ่ะตัวจักรเราแต่
อืม
เห็นลวงดินสวยก็เริ่มเริ่มคอแล้วตรงไหนตรงนี้นะ
โบกยังอ่ะโบกต้องสองรอบแล้วมันเนี่ย
ตาดันกันมาเอ้ยดินสวยเดี๋ยวประเทศวันตาเนาะโอ้งานหลวง
ไม่
กำเลยแล้ว
ตอนแรกขอเขา เขาไปมาไปมาเขามาขอเรา
เอ็นเดิมร่วงดินสวยเดี๋ยว อาจจะได้คนกินจมโม่ใครก็มองหน้ามึง
ไอ้ก็ถ่ายหัว หันหน้านี้
น้ำโบกผมยาวสามเที่ยว ว่าโอ้ข้าวเหลืองเลยครับ คุยกันเลยนะครับ ใครโบกผมอ่ะโอ้ข้าวเหลืองเลยครับ
สมพ่อแต่ตานั่งขี่มอเตอร์ไซค์มาโบกเปียวจอดจอดจอด
คันบิ๊กไบค์บอก
อืม
เขต เข้าไปขอยุ่งมันบอกไม่ได้ไม่ได้
ผมรู้จักอยู่
เหงื่อแตกเลยพี่น้องนะ ผัดกะเพราเผ็ดมากเลยครับ กินอยู่ตามป่าแบบนี้อร่อยมาก เอา เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ